สวัสดีครับ ผมหนึ่ง Evo Solar Cell นะครับ มีโอกาสได้มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ปั๊มซับเมิร์ส 600 วัตต์ ท่อออก 2 นิ้ว หย่อนลงไป 20 เมตร ลดท่อเหลือนิ้ว 2 นะครับ ปั๊มตรงนี้สำหรับบ่อ 4 ขึ้นไป เสร็จแล้วเกษตรกรเพิ่นใช้แต่น้ำมันกับสตาร์ทเครื่องมันบ่ไหวครับ เพราะเป็นแม่ญิงเฮ็ดสวนเฮ็ดปลูกไม้ปลูกผัก สตาร์ทดูต่อดูครับ เทิงน้ำมันนำแน่ ก็เลยเอิ้นมาลองใช้บริการเบิ่งนะครับ น้ำที่เห็นนะครับ ขึ้นมาก็ประมาณนั้นล่ะครับ อย่างที่เห็น คันถ้าเกิดเฮาต้องการนะครับ ตัวนี้ก็ราคาหมื่นปลายๆ นะครับ เกษตรกรก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0872271566 คันอยากไปเบิ่งหน้างาน เดี๋ยวสิพาไปครับ คันในพื้นที่นะครับ อันนี้ลูกค้านะครับ เพิ่นพอใจเลยครับ เมื่อเห็นปริมาณน้ำและการทำงานนะครับผม อยู่พิกัดบ้านคุยนะครับ ทางเข้าไปบ้านคุยครับ บ้านสุขเจริญนี่นะครับ ใกล้ๆ ครับ เพิ่นปลูกหลายอย่างครับผม ตอนนี้ก็ขุดสานำ เอาไว้ถ้าลงเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงเขียดไปจั่งซั้นล่ะครับ หลักๆ ก็คือทำการเกษตร แล้วก็ใช้ในครัวเรือนนะครับ ตอนนี้สบายใจเลยครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ คันเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อไปติดตั้งเอง หรืออยากมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง สามารถสอนได้เลยครับ 1 Evo Solar Cell บัวขาว กาฬสินธุ์ 0872271566 นะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ